โชว์ก่อนโชว์ก่อน
กลาง นะสาม ไปสี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
นะครับ เวลาที่คุณดูใน chord chart ดูอะไรพวกเนี้ย
น้องนะคะ จะมา
จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น
เอ่อ
แล้วก็
เป็นกำลังใจให้พี่นโมแต่ว่าพี่นโมไม่อยากถ่ายนะคะ
เวลาที่สอบเนี่ยบอกว่านิ้วหนึ่ง
พี่นโมเล็ก
นิ้วหนึ่งคือนิ้วชี้
พี่นโมเรียนกีตาร์
กดช่องที่สาม
เป็นใจให้
เส้นที่สอง
นี่นะคะเล่นกีตาร์เลยเล่นกีตาร์ผม
อ่า ช่องที่นิ้วหนึ่งช่องที่สาม ช่องที่สามเส้นที่สอง
นะ เจ็บมือ
นี่ประมาณนี้
ราโชมา
โอเคครับ แล้วก็ต่อไปคือ
ราโช มา
ช่องกีตาร์ที่ไทยจะเรียกว่าเป็น
ไม่ใช่มอง
fret ก็ได้ผมเรียกเป็นช่องง่ายที่สุดเลย
จะ คอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อยาก มาเป็นในจุดปัญหา
นะครับเป็นช่องนับเรียงไป
แต่ไม่ถึง
มีข้อสังเกตนิดนึง
ไอ้ฟ้า
กีตาร์หลาย ๆ ตัวเนี่ยจะมีจุด
ไอ้ฟ้า
สัญลักษณ์ ตรงเนี้ย
ลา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 
พวกเนี้ยคือเลขคี่ทั้งหมดเลยนะ
ลา
ข้างบนส่วนใหญ่เนี่ยจะข้างบนเนี่ยต้องมีทุกตัว
ลา ลาลาโอ้ย
เป็นเลขคี่ทั้งหมดยกเว้นที่มีสองจุดคือช่องที่สิบสองนะครับ แต่ในเบื้องต้นเราแค่รู้ว่ามันเป็นเลขคี่ในการที่ช่วยหาก็พอแล้ว ต่อไปก็เป็นเรื่องของ
ไปเด้อ
pick กีตาร์ตรงนี้ก็ไม่